Are you ready?
สวัสดีครับ ผม Ford by GT กอล์ฟตะวันนะวันนี้จะพาดูในเรื่องของรถ Everest ตัว Sport บวก Package B ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นสองพัน บาท ราคานี้เฉพาะตัวรถเท่านั้นนะ แล้วก็คันนี้นะที่เห็นอยู่สีเทานะครับ มีการแต่งที่เรียกว่ากำลังฮิตแล้วก็ราคาฮิตเหมือนกันนะครับ ก็คือในเรื่องของทรงสุลต่านหรือว่าชุดโหลดนั่นเองในรุ่น Everest นะ ตัวเนี้ยที่เขาบอกว่ามันเป็นสายถนนดำนะ แล้วมันโหลดแล้วมันเป็นสายถนนดำยังไงเนี่ยเดี๋ยวก๊อฟจะพาบอกนะครับ วันนี้ได้รู้แน่ๆว่าข้อดีของการโหลดตัวรถนะครับลงในรุ่นของ Everest ที่เป็น suv เจ็ดที่นั่งหรือ ppv เจ็ดที่นั่ง อันนี้แล้วแต่ลูกค้าจะเรียกเลยนะครับ เพราะว่าตัว Ford เองบอกว่ารถของเขาเนี่ยเป็น suv แล้วในปีนี้นะครับอ่ะมาดูกันคันนี้นะครับเป็นเทอร์โบตัวเดียวนะในรุ่นสปอร์ตเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องตัวของคนที่เป็นเทอร์โบเดี่ยว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ที่เห็นตัวโช้คค้ำฝากระโปรงของ GT Pro ตัวนี้มีการติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ในเรื่องของโช้คค้ำฝากระโปรง ตัวเครื่องยนต์เห็นตรงนี้นะครับ มองไปไม่มีพัดลมหม้อน้ำแล้วนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยไม่มีใช้เป็นพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้า ซึ่งปกติพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้าเนี่ยก็จะอยู่ในรถแข่งต่างๆ รถหรู รถแบรนด์แพงๆนะครับ จะใส่เป็นตัวนี้หมดข้อดีของมันก็คือมันทำให้เครื่องยนต์เนี่ยเบาขึ้นไม่มีชุดโหลดมาหน่วงเครื่องยนต์นะครับทำให้เครื่องยนต์ตอบสนอง การส่งกำลังต่างๆ ไปที่ชุด torque converter ก็ทำได้ดีขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้น แล้วก็ตัวเครื่องเงียบขึ้นด้วยนะ ตัวนี้ที่ได้ไปในเรื่องของพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้านะครับ จัดไปตัวนี้ แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ รุ่นใหม่ของ Ford ทั้งหมดให้เป็นแบตเตอรี่ชนิด เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่นะ กำลังไฟของเขาก็ให้มาที่ แปดสิบ แอมป์นะครับกำลังสตาร์ท แปดร้อย ซี ซี เอ เรียกว่าเหลือเฟือในการใช้งานเกี่ยวกับระบบไฟทั้งคันของรถ Ford ตัวใหม่ที่เป็นไฟฟ้าแทบทั้งคันแล้วนะให้มาตัวนี้ แบตเตอรี่ตัวนี้รับประกันจาก Ford ชนิด เอ จี เอ็ม นะรับประกัน สอง ปีหรือ สี่หมื่น กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดหนึ่งถึงก่อนนะครับจะเป็นแบตเตอรี่ชนิดธรรมดาเนี่ยที่เป็นในรถเกียร์ manual เนี่ยจะประกัน หนึ่ง ปี สองหมื่น โลนะตัวนี้ได้เป็น สอง ปี สี่หมื่น โลนะครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด มีโหมดตัว M ปรับเป็นแบบ manual ได้นะครับ แล้วก็ชุดโซนต่างๆ ก็จะมีการแยกชัดเจนนะ ตอนนี้โซนร้อนฝั่งนี้ โซนเย็นฝั่งนี้ทำให้การปรับอากาศต่างๆเนี่ยทำงานได้เย็นมากกว่ารถปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็เบรกตัวเพิ่มแพ็กเกจจะได้เป็นอิเล็กทรอนิกส์เบรกนะครับ ก็คือเป็นตัวเบรกไฟฟ้านั่นเอง เพื่อที่จะทำงานคู่กับระบบเรื่องของ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรกต่างๆ ป้องกันการชนด้านหน้า ป้องกันการชนด้านหลังก็จะถูกสั่งงานนะครับ ใช้ระบบไฟฟ้าในการควบคุม อ่ะนี่คือห้องเครื่องตัวใหม่ของรถ Everest นะครับ ตัวที่เป็นเพิ่มแพ็กเกจนะ ก็ย้ำว่าตัวนี้เพิ่มแพ็กเกจแล้วเลยได้ชุดเบรกที่เป็นเบรกไฟฟ้า ถ้าเป็นตัวสปอร์ตปกตินะครับ แต่ยังไม่ได้ชุดเบรกตัวนี้นะอ่ะห้องเครื่องนะครับ ผ่านไปแล้ว หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นสองพัน บาทได้แบบนี้ ที่เพิ่มเติมในรุ่นของตัวสปอร์ตนะชุดแต่งของเขาชุดแต่งสปอร์ตจากโรงงานนี่คือกระจังหน้าเป็นสี piano black นะครับแล้วก็โลโก้จะเป็นสีชาแบบนี้นะครับมีตัวอักษร Everest ที่ฝากระโปรงนี่คือชุดแต่งจากโรงงานมองลงมาถัดมาด้านล่างเซ็นเซอร์ด้านหน้าก็จะครบหมดมีกล่องเรดาร์นะครับที่จะทำงานเรื่องของช่วยขับนะ Adaptive Cruise Control ตั้งแต่ Stop and Go นะถึงจุดหยุดนิ่งเลยช่วยขับแทนเรานั่นเองนะครับระบบดูดตูดนี่ที่ก็ชอบนะตามรถคันหน้าไปเรื่อยๆนะครับออกต่างจังหวัดก็สบายๆช่วยขับในกรุงเทพก็ ลดอาการเมื่อยล้าได้นะรถติดๆก็ใช้ตัวเนี้ยนะครับให้มันขับให้เรานั่นเองนะในเรื่องของกล้องนะครับรถคันนี้ก็ได้เป็นแพ็กเกจก็คือกล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันนะกล้องหน้ากล้องหลังกล้องซ้ายกล้องขวามีให้ครบทั้งหมดเลยมาถึงไฮไลท์ของคันนี้นั่นคือเรื่องของการปรับแต่งช่วงล่างนั่นเองที่บอกว่าเป็นทรงสุลต่านนะครับข้อดีของเขาพอใส่เสร็จอย่างนี้นะก็คือโหลดลงมา สองจุดห้า นะครับพอรถที่มันโหลดเนี่ยการขับขี่ที่ว่าเป็นเรื่องของสายถนนดำเนี่ยมันก็ทำให้การขับขี่เขาเรียกว่ามีการ smooth หรือว่าสายมุดต่างๆนะครับรถมันจะไม่โยนมันจะถูกดูดกับถนนทำให้สายปาดสายมุดต่างๆขับด้วยความเร็วสูงเนี่ยมีความสนุกแล้วก็มีความมั่นใจมีความปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนี่คือข้อดีของชุดโหลดหรือว่าสายสุลต่านต่างๆนะครับได้ความหล่อได้ความเท่ด้วยแล้วก็การใช้ความเร็วก็จะมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับเพราะโดยปกติหลักธรรมดาเลยถ้าเป็นรถที่มีการยกสูงทั่วไปนะครับเวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเข้าโค้งเนี่ยรถมันจะโยนเอ็นไปเอ็นมาพอรถที่มันต่ำลงนะครับจุดศูนย์ถ่วงหรือโมเมนตัมของมันน่ะมันก็จะมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับเวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้วยความเร็วสูงรถมันก็จะไม่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมานี่คือข้อดีของสายโหลดสายสุลต่านนั่นเองนะแล้วมันเปลี่ยนอะไรไปบ้างก็คือใช้ปีกนกตัวโหลดของ Profender นะครับเปลี่ยนปีกนกเปลี่ยนโช้ค โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะครับเปลี่ยนสปริงนะสปริง R สีแดงแล้วก็ตัวโช้คเนี่ยสามารถปรับได้อีกแปดระดับทั้งสี่ต้นเลยนะต้องใช้เซตนี้ในการโหลดตัวรถ Everest คันนี้นะครับแล้วก็ล้อคันนี้ลูกค้าก็เลือกล้อถือว่าตัวแพงนะตัวเท่นะครับก็คือตัวเป็นล้อเวกนะครับ วี เอฟ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง นี่ลายตัวนี้นะสีดำด้านนะครับตัวลายใหม่ของตัวแบรนด์เวกนั่นเองแล้วก็ยางที่เลือกใช้ก็ใช้เป็นยาง Toyo เอ ที สาม ซีรีส์ยางอยู่ สองหกห้า ห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ นะข้อดีของตัวยาง เอ ที แน่นอนนะครับมันเงียบนะครับแล้วก็การยึดเกาะดีรีดน้ำดีนะครับแล้วก็ลายมีความเท่มีความ smart ทะมัดทะแมงมากกว่ายางที่ติดรถจากโรงงานนั่นเองนะครับยางโตโยเป็นยางที่กำลังเป็นกระแสแล้วก็มีเรียกว่ามีความฮิตนะในการแต่งรถกับ Everest นะไม่ว่าจะเป็น เอ ที หรือเป็น อาร์ ที ก็ตามนะครับ มาจบแล้วนะช่วงล่างนะครับต่างๆปรับไปนะทรงก็จะเป็นแบบนี้นะครับทั้งหมดเลย มันจะเตี้ยขึ้นนะครับแล้วก็ดูโหลดดูมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนั่นเองในเรื่องของด้านท้ายรถคันนี้ไม่ได้ทำอะไรนะครับลูกค้าไม่ได้ทำเน้นช่วงล่างเน้นโหลดแล้วก็ไปใส่ในเรื่องของท่อนั่นเองนี่ท่อนะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งเส้นไม่ได้ใส่แค่ปลายนะอันนี้ใช้เป็นตัวท่อนะครับ เอช เค เอส นั่นเองเปลี่ยนใหม่ทั้งเส้นเลยข้อดีที่ได้นะครับก็คือเสียงนะเสียงเพราะเสียงนุ่มมากขึ้นแล้วก็ได้ถึงเรื่องของกำลังแรงม้านะครับที่มากขึ้นด้วยเดี๋ยวลองสตาร์ทรถให้ดูนะครับเดี๋ยวลองฟังกันดูว่าท่อ เอช เค เอส เนี่ยเสียงมันเป็นยังไงนะครับ เป็นไงบ้างครับเสียงนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของลูกค้านะแต่โดยส่วนตัวของก๊อฟเองก็ชอบนะก็ว่าเสียงมันเพราะดีนะครับมันนุ่มขึ้นแล้วเวลาอยู่ในตัวรถเนี่ยเวลาเหยียบคันเร่งนะครับมันมีความเขาเรียกว่ามีความสะใจเรื่องของเสียงเนี่ยที่เข้ามาในห้องเครื่องนะสายซิ่งน่าจะถูกใจเหมือนกันอ่ะภายนอกที่แสงไปเป็นแบบนี้เดี๋ยวพาดูข้างในเรื่องของของเล่นที่เขาใส่เพิ่มเติมมาในเรื่องของคันเร่งไฟฟ้านั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูในตัวรถกันเลย นี่ก็อยู่ในรถ Everest นะคันนี้กันแล้วนะครับเดี๋ยวก็พาดูเรื่องของคันเร่งไฟฟ้าที่ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมมาเนี่ยตรงนี้นะซึ่งสามารถปรับได้ เขาเรียกว่าเจ็ดระดับนะครับแล้วก็ในสามโหมดใหญ่ๆนั่นเองนะตัวนี้เลยนะคันเร่งไฟฟ้าสีเขียวนะครับก็คือโหมดเริ่มต้นของเขาแล้วก็สามารถปรับการตอบสนองนะครับตัวบวกเนี่ยได้อีกสามขีด แล้วก็ตัวลบนะครับลงมาอีกสามขีดนะครับแบบนี้แล้วก็ยังสามารถเปลี่ยนโหมดตัวนี้ได้นะครับโหมดตัวหลักนะมีสีเขียวมีสีขาวมีสีแดงสีแดงก็ตามชื่อเลยโหมดสปอร์ตสายซิ่งนะครับจะ active แบบไหนให้มันสะท้านสะใจขนาดไหนก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะตัวนี้ได้ตามที่ต้องการแบบนี้นะฮะเบื้องต้นเนี่ยสีเขียวแล้วก็แดงหนึ่งจุดเนี่ยสำหรับก๊อฟก็มีความเรียกว่ามีความกระชากมีความตอบสนองที่ทันใจแล้วนะครับอยากได้โหมดไหนก็สามารถปรับแต่งได้ที่ตัวคันเร่งไฟฟ้าที่ลูกค้าแต่งเพิ่มครับ มาดูฟังก์ชันภายในรถกันบ้างนะครับนิดนึงนะตัวนี้นะเรื่องของกล้องสามร้อยหกสิบองศาก็จะไปออกที่ตัวจอตัวนี้นั่นเอง สิบสองจุดสี่ นิ้วนะครับกดกล้องไปก็จะออกแบบนี้นะมีตัว Bird Eye View ให้นะครับแล้วก็กล้องด้านหน้าเราจะมองที่มุมอื่นๆของตัวรถมองด้านหลังนะครับมองมุมต่ำหรือว่ามองครึ่งหน้าอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำได้นี่คือกล้องสามหกศูนย์ที่เพิ่มเข้ามาระบบ Apple CarPlay นะครับแบบนี้ Android Auto ก็คือเป็นแบบไร้สายต่อสื่อต่อวิทยุต่อเรื่องของมือถือก็คือสามารถทำได้ทั้งหมดหน้าจอเป็นทัชสกรีนมีตัวรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass ในนี้มี จี พี เอส ในตัวนะครับเช็คได้รถอยู่ไหนสถานะรถเป็นยังไงสั่งล็อกรถปลดล็อกรถสตาร์ทรถพร้อมเปิดแอร์จากระยะไกลทำได้หมดเลยผ่านแอปพลิเคชันมีความ smart มีความฉลาดสมกับเป็น Next Generation นั่นเองนะตัวชาร์จต่างๆเป็นแบบ Wireless ที่ชาร์จ Wireless มี Type C Type A มีให้ครบหมดนะเรื่องของแอร์ก็คือเป็นแอร์อัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวาอุณหภูมิปรับแยกได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็พวงมาลัยนะ power ไฟฟ้าครับเป็น power ไฟฟ้าเต็มระบบก็คือว่ามันเบามากนะครับเนี่ยใช้มือเดียวนะหมุนไปหมุนมาแบบนี้ก็เท่ากับว่าผู้หญิงก็สามารถขับรถคันใหญ่ๆของ Ford เนี่ยได้อย่างสบายมากขึ้นนะครับมันมีระบบเรียกว่าป้องกันการสะบัดการสะท้านขึ้นมาที่พวงมาลัยให้ด้วยนะในเรื่องของพวงมาลัยไฟฟ้าของ Ford ระบบคุมเรื่องของ Adaptive Cruise Control รักษารถให้อยู่ในเลน Auto Centering เนี่ยปรับตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เรื่องของหน้าจอก็มีเมนูต่างๆให้ดูนะแล้วก็เป็นจอสีนะครับภาษาไทยขนาดใหญ่สามารถดูการตั้งค่าต่างๆได้เยอะแยะมากมายนะโหมดออฟโรดนะโหมดลากจูงนะครับดูองศาของพวงมาลัยสถานะลากจูงเนี่ยองศาล้อนะครับก็สามารถดูสถานะมันก็จะมีบอกตรงนี้อย่างเงี้ยล้อเอียงไป สิบแปดองศานะครับหมุนคืนเห็นไหมหมุนเป็นศูนย์องศาแล้วก็จะดูได้ว่ารถเนี่ย ล้อมันตรงไหมการลากพ่วงองศาของตัวรถเป็นยังไง สามารถที่จะดูผ่านสถานะของตัวหน้าปัดเรือนไมล์ได้ แล้วก็ในเรื่องของอายุของน้ำมันเครื่อง คุณภาพน้ำมันเครื่อง ก็สามารถเช็คผ่านตรงนี้ได้นะตัวนี้คุณภาพจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เรียกว่าเป็นแบรนด์เดียวนะนะปัจจุบันนะครับที่มีระบบตรวจเช็คคุณภาพน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าได้มอนิเตอร์ในการใช้งานกันนั่นเองนะครับอ่านี่คือภายในของเขานะเรื่องของ แอร์แบ็ก ต่างๆเนี่ยครบหมดแล้วนะครับ แอร์แบ็ก เจ็ด ลูกความทันสมัยความล้ำสมัยก็คือตามสมกับชื่อของตัว Next Generation ครับอ่ะจบไปคันนี้นะครับ Everest ตัวสปอร์ตบวกแพ็กเกจ B ราคา หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นสองพัน บาทนะก็ย้ำอีกทีนะครับ ราคาเฉพาะตัวรถจากโรงงานไม่เกี่ยวกับชุดแต่งนะ ไอ้ที่เห็นอยู่นี่นะ อยากหล่ออยากสุลต่านบอกเลยต้องมีเลข หก หลักในกระเป๋านะครับสำหรับชุดแต่งยังไม่รวมเงินดาวนะตัวนี้นะครับจากได้หล่ออยากได้สุลต่านตามชื่อนะฮะกระเป๋าก็ต้องสุลต่านไปด้วยอ้าวโอเคนะครับลูกค้าที่อยากซื้อแล้วนะครับ อยากได้แบบนี้อยากให้ก๊อฟแต่งให้ก็โทรหาก๊อฟนะเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สาม หก สี่ หก สี่ก๊อฟตะวันอยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ทีมโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ แล้วเจอกันในคลิปของรถหล่อๆคันต่อไปนะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Are you ready?
อันนี้ส่วนของคันนี้นะครับในเรื่องของน็อตล้อนะก็เรียกว่าสุลต่านสมชื่อใช้น็อตเลแท้นะครับ ข้อดีของมันคือมันไม่ลอก สีไม่ลอกจะถอดล้อใส่น็อตกี่รอบสีก็ไม่ลอกสนิมก็ไม่ขึ้นนะ เรียกว่าใช้ของดีทั้งคันจริงๆนะครับ คันนี้น็อตก็ยังเป็นของแท้ด้วย